สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบกล้วยไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเปิดตลาดกล้วยไม้เที่ยงนะครับคุณผู้ชมได้อะไรสวยๆมาบ้างก็แวะเข้ามาชมกันก่อนนะครับ วันนี้ก็จะลงเป็นวันที่สุดวัน วันสุดท้ายไม่ใช่จะพูดว่าไงวันสุดท้ายหรอ คือผมจะไปป่าอีกสามวันนะครับนะ ไปรับนักท่องเที่ยวนะครับ ไม่ได้ไปหากล้วยไม้นะครับเนาะ ก็จะไม่มีวิดีโอลงนะครับ วิดีโอนี้ก็จะเป็นอาทิตย์สุดท้ายนะครับนะ วันสุดท้ายของอาทิตย์นี้ อ่ะพูดถูกละ รายการแรกเป็นอะไรคุณผู้ชมไม้กล่องนะครับ ไม้กล่อง วันนี้ไม้กล่องได้มาสองกล่องนะครับ ก็เป็นไม้เศษๆรวมๆนะครับห้าอย่างสิบ ห้าอย่างหกอย่างคุณผู้ชมนี่มีเอื้องผึ้งมีเอื้องทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ราคากล่องละสองร้อยห้าสิบบาท วันนี้ไม้กล่องมีมาแค่สองกล่องนะครับนะ ไม้เศษต้นเล็กต้นน้อยเอาไปปลูกตามกิ่งไม้ง่ามไม้คุณผู้ชมนี่ต้นเล็กๆแบบนี้ก็แข็งแรงอยู่นะครับนะ มาติดขอนหลายท่านก็ชอบแบบว่าซื้อไม้กล่องไปปลูกนะครับนะ ได้คุ้มดีได้หลายชนิดนะครับนะ แล้วก็รวมค่าส่งด้วยไม่เสียค่าส่งนะครับนะ รายการนี้รายการเดียวนะครับคุณผู้ชม ส่วนรายการอื่นเสียค่าส่งแปดสิบบาทนะครับ ไม้กล่องมีมาสองกล่องนะครับนะ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ มาฝั่งนี้บ้างคุณผู้ชมมีอายเรศแดงอายเรศแดงมีมาหนึ่งมัดนะครับ วันนี้ก็สวยนะ ต้นสวยต้นใหญ่แข็งแรงอยู่ มัดละสามร้อยห้าสิบบาทมีมัดเดียวนะครับ รายการถัดไปเป็นอะไรสิงโตรวงข้าวชมพู เป็นสิงโตที่ดอกสวยนะฮะคุณผู้ชม ดอกสวยนะ เป็นสิงโตดอกสีชมพู ค่อนข้างหายากก็แล้วกันไม่ค่อยมีนะครับนะ รายการถัดไปอันนี้เป็นเอื้องลำต่อนะครับ ลำต่อมีหนึ่งกอสองร้อยบาทนะครับ วันนี้ได้มาหนึ่งกอ เอื้องลำต่อ เป็นแผงรากแบบนี้เลยนะครับ เป็นแผงรากแบบนี้เลย มารายการถัดไปกระเรกระร่อน คุณผู้ชมนี้เป็นกระเรกระร่อนด้ามข้าว ใบเขาจะไม่ยาวนะครับ ประมาณไม้หนึ่งไม้บรรทัดแค่นั้นแหละอันนี้นะ พันนี้นะ ดอกก็สวยอยู่นะครับ สองร้อยบาทคุณผู้ชม รายการถัดไปเอื้องผึ้งหลวง โอ้โห กอใหญ่กอสวยนะคุณผู้ชมใบแข็งแรงมากใบหนาใบแข็งนะครับ มีสองแพรชุดนี้ขายสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็แพรเช่าจานข้าวนะคุณผู้ชม อ่า เดือนกุมภานี้ก็น่าจะออกดอกแล้วแหละ คุณผู้ชมใกล้จะออกดอกกุมภามีนานะครับ เอื้องผึ้งจะบานช่วงนั้น บานช่วงฤดูร้อนนะครับ เอื้องเงินมีหนึ่งกอ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท อันนี้เป็นเอื้องเงินขาวปากแดง ต้นแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ สามปอยหลวงคุณผู้ชมมีหนึ่งมัดสามร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้เป็นเอื้องสามปอยหลวง เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ชมนะครับเป็นเอื้องสามปอยหลวงมีมามัดเดียวครับคุณผู้ชมวันนี้มีมานัดเดียวมีมามัดเดียว รายการถัดไปคุณผู้ชมอันนี้เป็น ล่วงหมด อันนี้เป็นช้างน้าวชมพูนะครับกอสวยมากคุณผู้ชมแข็งแรงแบบกอแบบงามมาก ระบบแผงรากใหญ่คุณผู้ชมบ้านใครมีกระถางใหญ่ๆมีต้นไม้ใหญ่ๆเอาไปเกาะได้เลยกอนี้ราคา หนึ่งพัน บาทครับคุณผู้ชม ลำเขาจะเป็นสีแดงๆชมพูแบบนี้เลยนะครับอันนี้เป็นช้างนาวชมพู ขออนุญาตเก็บอันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเอา ไปไว้ในโรงเรือนแล้วแหละเพราะว่าแดดค่อนข้างร้อนนะครับพระอาทิตย์เริ่มเปลี่ยนทิศแล้วนะครับนะตัวนี้ก็มีหลายอย่างนะคุณผู้ชมฟังหลายๆรอบนะครับช้างนาวชมพูกระเรกระร่อนลำต่อนะครับอายเลศเอื้องพึ่ง รายการถัดไปโต๊ะกลางบ้างอันนี้เป็นสายน้ำผึ้งไทยคุณผู้ชมอันนี้เป็นสายน้ำผึ้งไทย ลำสีแดงๆเหลืองเออลำสีเหลืองๆแบบนี้ดอกสวยนะครับดอกค่อนข้างใหญ่นะระบบรากเป็นแบบดีๆเลยนะครับนะเวลาปลูกก็รวบแบบนี้ก็ได้ นะครับนะหรือจะตัดสั้นก็ได้ นะครับเดี๋ยวแล้วเขาก็จะแตกออกมาใหม่รากที่ยังเขียวๆอยู่นะครับนะรายการถัดไปช่อม่วงช่อม่วงขอนเล็กน่ารักตะมุตะมิคุณผู้ชมหนึ่งร้อยแปดสิบบาท มีมาหนึ่งขอนนะฮะ อันนี้ก็เป็นขอนที่สองอันนี้ก็งามคุณผู้ชมสองร้อยห้าสิบบาท ทรงดีนะครับไม่เกะกะไม่เก้งก้างไม่แบบว่า ขยุกขยุยมากทรงดีช่อม่วงส่วนมากจะเป็นทรงแบบขยุกขยุยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตอนนี้ก็งามคุณผู้ชมทรงดีนะทรงตั้งเลย ดูรากเอาไปใส่กระถางแบบนี้แล้วเดี๋ยวรากก็จะเกาะขอนไม้เกาะกระถางไปเองสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันคุณผู้ชม สองร้อยห้าสิบบาทมีสองขอนนะครับแล้วก็มีหนึ่งร้อยแปดสิบอันเล็กๆหนึ่งอันนะครับนะรายการถัดไปอันนี้เอื้องจุกพรามคุณผู้ชมจุกพราม อันนี้เขาจะชอบออกตามไม้ไผ่คุณผู้ชมเลยนะ อันนี้คือตัดต้นไผ่มาเลยนะครับนี่ แขวนได้เลย หรือใครจะเอาไปปักใส่กระถางก็ได้นะเนี่ย เป็นพุ่มสวยดีอันนี้เป็นเอื้องจุกพรามสามร้อยห้าสิบบาทครับ สามปอยชมพูวันนี้มางามมากคุณผู้ชมต้นเขียวใสใบแบบอื้อหือ มีมาเป็นมัดนะคุณผู้ชมวันนี้มีมาเป็นมัดสวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานมีต้นเดียวก็มีแต่คนอยากได้นะ <laughs> วันนี้มาเป็นมัดราคามัดละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นสวยงามแข็งแรงสมบูรณ์มีอยู่หกเจ็ดมัดนะครับสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาคุณผู้ชมเบอร์โทรอยู่ข้างบนนี้นะศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หกเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบสามพลอยชมพูให้ชมนะครับว่ามันสวยปานใด เข็มขาวมีหนึ่งกอสองร้อยห้าสิบบาท รายการถัดไปแปลงสีฟันชมพูครับคุณผู้ชมงามดูดิ งามมาก กอนี้สองร้อยแปดสิบบาทครับมีหลายลำคุณผู้ชมเป็นไม้กอเวลาออกดอกก็จะออกพร้อมกันทั้งกอนะครับนะกอที่สอง สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะลำเก่าลำแก่ไม่ต้องตัดทิ้งนะคุณผู้ชมไอ้ที่ขาวๆเทาๆนี้นะครับมันก็จะมีตาดอกที่ยังจะออกอยู่นะครับนะอย่าเพิ่งตัดทิ้งรอยเขาแห้งฝ่อไปแววมายุราเป็นกอครับวันนี้งามมากสองร้อยห้าสิบบาทคุณผู้ชมแววมายุราเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบแววมายุราให้ชมนะครับเป็นกล้วยไม้ป่าแล้งเลี้ยงง่ายทนแดดทนฝนคุณผู้ชมอันนี้ มาโต๊ะหน้าบ้างมีอะไรบ้างคุณผู้ชมมาโต๊ะหน้ามีอะไรบ้างผาเวียงนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทมีหนึ่งมัดลำเขียวใสใบเขียวใสเวอร์มีมัดเดียวนะครับผาเวียงเอื้องนิ่มดอกเหลืองมีหนึ่งแพรนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสวยเหมือนกันนะเอื้องนิ่มดอกเหลืองนะครับนะมีหนึ่งแพรเขากวางอ่อนเขากวางอ่อนมันก่อนไม่มีใครสนใจเลยคุณผู้ชมสวยมากนะราคามัดละสองร้อยห้าสิบนะครับเขากวางอ่อนก็เป็นพันธุ์พืชที่ค่อนข้างนิยมแล้วก็เลี้ยงง่ายนะเอื้องแซะหอมติดขอนโอ้ยงามคุณผู้ชมดูดิต้นออกตามง่ามตามกิ่งเต็มเลยสามร้อยห้าสิบบาทครับงามงามงามมาต่อไปมีอะไรเอื้องคำเอื้องคำหลวงคุณผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกอที่หนึ่งหนึ่งร้อยแปดสิบบาทกอที่สองนะครับอันนี้เป็นเอื้องคำหลวงนะคุณผู้ชมกอที่สาม สองร้อยห้าสิบบาทดูความเขียวใสของลำคุณผู้ชมสมบูรณ์มากเลี้ยงแดดนะครับนี้ต้องเลี้ยงแดดนะดอกจะงามสองร้อยห้าสิบบาทก็สุดท้ายอันนี้งามสุดใหญ่สุดอลังการสุดสามร้อยห้าสิบบาทเป็นเอื้องคำหลวงนะครับอันนี้เป็นเอื้องคำหลวงติดต่อเข้ามานะคุณผู้ชมศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หกฝั่งนี้มีเอื้องผึ้งสองแพรนะครับนะมีสองแพรแพรก็อาจจะเล็กกว่าฝั่งเมื่อกี้นะครับนะใบแข็งสมบูรณ์ดีมากคุณผู้ชมแพรก็เท่าจานข้าวฝ่ามือนะคู่นี้ขายสามร้อยบาทนะครับขายยกคู่นะคุณผู้ชมขายยกคู่ก็ตกอันละหนึ่งร้อยห้าสิบขายยกคู่นะครับศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หกอันนี้ก็ไม่มีใครสนใจคุณผู้ชมสวยมากกุหลาบแดงวิดีโอเมื่อวานดูสิดูทรงเขาทรงดีมากนะคุณผู้ชมงามแบบว่าจัดระเบียบได้ดีมากธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับหกร้อยบาทเท่านั้นคุณผู้ชมเอื้องกุหลาบแดงนะครับอันนี้เป็นเอื้องกุหลาบแดงสวยจริงๆนะครับนะเอาไปมัดติดกับต้นไม้เลือกจุดที่มันแดดๆหน่อยมารายการสุดท้ายครับคุณผู้ชมอันนี้หายากสุดเอื้องแซะหอม เป็นกล้วยไม้ที่ดอกมีกลิ่นหอมมากนะครับนะใครที่หลงไหลชอบกลิ่นของดอกเอื้องแซะนะครับนะ จัดเลยคุณผู้ชมพฤศจิกานี้ได้ดมได้ชมดอกแน่นอนเพราะว่าตอนนี้กำลังแทงตาดอกมาแล้วนะครับนะเอื้องแซะจะออกดอกช่วงเดือนพฤศจิกาธันวานะครับ เขาจะออกแค่ช่วงสองเดือนนี้เท่านั้นนะครับนะลำอวบอ้วนสมบูรณ์แล้วก็กำลังแทงตาดอกแล้วนะครับนานๆได้มาที ราคามัดละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นคุณผู้ชมมีแค่เจ็ดมัดนะครับนะนานมากกว่าจะได้มาขายแต่ละครั้งเอื้องแซะหอมนะครับนี่แทงตาดอกหมดแล้วคุณผู้ชมเดือนหน้าได้ชมได้ได้เห็นดอกแล้วก็ได้ได้ได้ชมได้ได้กลิ่นเขาแน่นอนนะครับนะสนใจอะไรก็ติดต่อเข้ามาต้นค่อนข้างสวยนะเอื้องแซะหอมแซะหลวงนะครับนะอันนี้เป็นป่ามูเซอร์ นะครับนี่สวยงามอลังการคุณผู้ชมนี่ ต้นแข็งแรงนะครับยอดไม่หักใบไม่หลุดนะคุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญคือมีตาดอกแล้ว สิบนาทีกว่าแล้วแหละคุณผู้ชมวิดีโอนี้ต้องพอไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพรุ่งนี้ไม่ได้เปิดตลาดกล้วยไม้แล้วนะครับจะมาเปิดอีกทีก็คือวันจันทร์เพราะว่าผมจะต้องไปรับนักท่องเที่ยวที่ป่านะครับนะใครอยากได้อะไรก็รีบสั่งวันนี้จะส่งของทั้งวันนะครับจนถึงสามโมงเย็นวิดีโอนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ